สำหรับเจ้ากล้องตัวนี้นะครับเหมาะกับพี่น้องสมาชิกที่เป็นสายล่านะครับเดินล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ในระยะใกล้ๆเนาะหรือว่าจะเป็นแบบว่าสันทนาการนั่งยิงในระยะไกลๆก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นเป้าใหญ่สักนิดนึง สวัสดีครับผมทุย Buffalo Man นะครับเดี๋ยววันนี้มีกล้องอีกตัวหนึ่งเนาะมาแนะนำให้กับพี่น้องสมาชิกได้ดูกันนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ BSA นะครับหลายคนที่ติดตามผมอยู่เนี่ยอาจจะจำได้ว่าผมเคยรีวิวไปแล้วรุ่นหนึ่งเนาะจะเป็นเจ้าตัว 3-9x32 EG นะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็น ลงท้ายด้วย AOEG เนาะ ชื่อเต็มเจ้าตัวนี้ก็คือ 3-9x40 AOEG นะครับมันต่างกันยังไงเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายเล็กๆน้อยๆตรงนี้ก่อนเนาะสำหรับเรื่องของความต่างนะครับเจ้าตัวนี้จะเป็น AOEG จะมีไฟแล้วก็ปรับหลาเนาะส่วนเจ้าตัว EG ที่ผมเคยรีวิวไปเนี่ยมันจะมีแค่ไฟอย่างเดียวไม่มีปรับหลานะเพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้สามารถยิงระยะไกลได้เลยนะครับจับโฟกัสระยะไกลได้ สำหรับเจ้ากล้องตัวนี้นะครับเหมาะกับพี่น้องสมาชิกที่เป็นสายล่านะครับเดินล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ในระยะใกล้ๆเนาะหรือว่าจะเป็นแบบว่าสันทนาการนั่งยิงในระยะไกลๆก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นเป้าใหญ่สักนิดนึงยกตัวอย่างอย่างเป้าใหญ่เนี่ยก็คือหมายถึงว่าเป้าตัวคนเป้าขนาดประมาณสัก8นิ้ว9นิ้วขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถใช้ได้ในระยะประมาณสัก100กว่าๆไปจนถึง200เนาะ โอเคไม่พูดเยอะแล้วเดี๋ยวขออนุญาตพาเข้าตัวกล้องเลยเพราะว่าวันนี้สังเกตดูรอบข้างนะ <laughs> background ด้านหลังเห็นไหมฟ้ามันมืดมากนะครับผมไม่รู้ว่าลมหรือว่าฝนจะมาก่อนนะครับจะพยายามทำรีวิวให้รวบรัดขออนุญาตขออภัย รวบรัดที่สุดเนาะ ตัวกล้องตัวนี้นะครับสังเกตดูนะตัวนี้จะเป็นงานผิวยิงทรายทั้งตัวเลยนะครับแล้วก็น้ำหนักตัวกล้องเนี่ยจะอยู่ที่498 กรัมนะครับความยาวตั้งแต่ด้านหน้ามายันด้านหลังอยู่ที่13 นิ้วนะครับส่วนท่อกันแสงเนี่ยจะอยู่ที่3 นิ้วนะครับแล้วก็ฝาเขาเนี่ยจะเป็นฝาแบบยางยืดนะครับทั้งหัวแล้วก็ท้ายเลยเนาะ เจ้าตัวหน้าเลนส์นะครับหน้าเลนส์ขนาด 40 มิลลิเมตรตามที่แจ้งไปเลยเนาะและที่สำคัญจะมีเจ้าตัวนี้ด้วยปรับหลาหรือ parallax นะครับ หลาของเขาจะเริ่มต้นที่ต่ำสุดเลยนะ5 หลานะครับแล้วก็ 7.5 10 20 35 50 100 105 แล้วก็ Infinity นะครับ กระเถิบมาตรงนี้จะเป็นท่อนะครับขนาด 25 มิลลิเมตรทั้งหัวแล้วก็ท้ายเลยเนาะส่วนตัวปรับจะเป็นแบบปรับในนะครับเวลาที่เราจะปรับก็คือต้องถอดฝาขึ้นแบบนี้นะครับสามารถปรับได้เลย แล้วก็กระเถิบมาตรงนี้อีกจะเป็นตัวซูมเนี่ยจะมีตั้งแต่ 3 เท่านะครับขยับไป 4 5 6 7 8 9นะครับสูงสุดเลยเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ไฟไฟจะมีทั้งหมด2สีนะมีสีเขียวกับสีแดงสามารถปรับความสว่างได้สีละ5ระดับนะครับเริ่มต้นที่สีแดงนะตอนนี้ปิดอยู่ไปที่1 2 3 4 5ปิด เขียว1 2 3 4 5แล้วก็ปิดนะครับด้านบนของสวิตช์ฝา ของเจ้าตัวสวิตช์นะจะเป็นฝาสำหรับขันออกนะครับเวลาถ่านหมดนะสามารถหาซื้อเปลี่ยนได้นะครับเบอร์ถ่านจะเป็น CR2032 เนาะหาซื้อได้ตาม 7-Eleven ถ้าจะให้ดีก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับของ Panasonic ทนมากนะครับแล้วก็กระเถิบมาตรงนี้ตัวหลังสุดเนี่ยจะเป็นเลนส์สายตานะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นหรือยาวนะสามารถปรับเป็นบวก ไปจนกว่าภาพจะชัดนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่มีปัญหาเรื่องสายตาเนี่ยปรับเป็นลบไว้นะครับจะดีที่สุดเหมือนเวลาผมยิงผมก็จะปรับเป็นลบไว้นะ โอเค รวบรัด เดี๋ยวขออนุญาตเข้าสู่การยิงเลยแล้วกันเนาะตอนนี้ ฟ้ามืดๆนะลมพิวๆแล้ว คิดว่าอีกสักแป๊บหนึ่งลมน่าจะค่อนข้างแรงนะครับวันนี้อาจจะยิงได้ดีหรือไม่ดีก็ต้องขออภัยเนาะ <laughs> แต่ว่าเน้นย้ำนะครับเน้นย้ำว่าให้ดูเรื่องของ กำลังตัวกล้องหรือว่าความใสของตัวกล้องเนาะไอ้ยิงโดนไม่โดนเนี่ย มันพูดยากเพราะว่าฝีมือผมเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ 100% มากอะไรอย่างนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้อย่างที่เห็นเลยฟ้าก็ค่อนข้างที่จะมืดมาแล้วนะครับไม่รู้ว่าลมหรือฝนจะมาก่อนนะมาดูกัน เดี๋ยวอันดับแรกนะครับผมจะขออนุญาตโชว์ซูมที่ระยะ30เมตรเนาะเป้าขนาด3นิ้วนะครับวงกลมสีแดงในขนาด15มิล มาดูกันตอนนี้เริ่มต้นที่3เท่านะครับ4 5 6 7 8 9สูงสุดเลยเนาะส่วนการตั้งกล้องเนี่ยผมจะใช้กำลังซูมที่9เท่าเลยนะครับกำลังสูงสุดนะ เทสดู โอเคอีกนิดนึง โอเคประมาณนี้นะอยู่ในวง <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะทำการยิงราวระยะให้ดูเนาะที่ ระยะตั้งแต่ 20 เมตรไปยัน 70 เมตรนะครับด้วยขนาดเป้า 2 นิ้วนะ จุดนี้จะเป็นระยะ 100 เมตรนะครับเหมือนเดิมเนาะผมจะโชว์ซูมให้ดูก่อนนะตอนนี้เริ่มต้นที่ 3 เท่านะครับ
ขยับไป 4 5 6 7 8
9 สูงที่สุดเลยนะ มายิงดู เอาเป็นว่าขออนุญาตโชว์แค่4กับ3แล้วกันเนาะ <laughs> 2 นิ้วเนี่ยขออนุญาตไม่โชว์ดีกว่าเพราะว่าวันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับจับ ระยะตกกระสุนยากมากนะครับ ถึงมันจะเป็นลูเกอร์ก็เถอะนะ <laughs> ก็เน้นดูเป็นความคมชัดแล้วกันเนาะผ่านตัวกล้องไปนะครับในระยะที่100 เมตรเนี่ยเป้าขนาด2 นิ้วตัวกล้องก็ทำได้ค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวไปดูที่ระยะ150 เมตรกัน ตอนนี้เริ่มต้นที่3 เท่านะครับ
ขยับไป 4 5 6 7 8
9 สูงสุดเลยนะ ลองยิงดูมา ก็5 4 3เนาะ3ไซส์2นิ้วไม่โชว์อีกแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่ามันน่าจะเปลืองลูกน่าดูนะครับก็ต้องใช้เทคนิคการเผื่อลมทั้งนิดเนาะอย่างที่เห็นนะวันนี้ลมค่อนข้างแรงเลยนะครับ มันจะมีกระป๋องสเปรย์นะผมตั้งไว้หลายอาทิตย์แล้วไม่ได้ยิงสักทีเลยไหนลองยิงดูสิ โอ้โดน นะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้ากล้องตัวนี้ BSA นะครับ 3-9 คูณ 40 ความชัดก็อย่างที่เห็นเลย เอา200โชว์หน่อยไหม แต่วันนี้ลมมันแรงไง โชว์ให้ดูความใสดีกว่าเนาะโชว์ให้ดูความชัดของตัวเลนส์เนาะเอาแค่ซูมพอนะครับส่วนยิงเนี่ย เดี๋ยวดูอีกทีนึงอาจจะยิงเป้าใหญ่ให้ดูนะ มาไหนๆก็มาแล้วเอาหน่อยเอาหน่อย โอเคตอนนี้กำลังซูม3เท่านะครับขยับ4 5 6 7 8 9นี่เป็นไงสูงสุดเลยนะ ก็ใช้ได้อยู่นะ ความชัดเขา เดี๋ยวลองยิงเป้าใหญ่ดูนะครับ ผมเอาสุดเส้นนะทาบดู ที่หัวเผื่อไปทางซ้ายหน่อยเพราะลมมันตีขวานะ โดน โดนเห็นไหม กระสุนออกห่างมากเลย โดนกลับเข้ามาแล้ว กลับเข้ามาแล้วทำได้แล้ว โอ้ เนี่ยต้องเผื่อเยอะหน่อยนะ กี่นัดนะ5ป่ะ4เหรอ4เข้าเป้าหมดเลยเนาะก็ได้กระจุกตรงกลางหน่อยนึงนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะอิทธิฤทธิ์เจ้ากล้องตัวนี้นะครับจริงๆวันนี้ถ้าไม่มีลมน่าจะโชว์ได้สวยกว่านี้นะแต่ก็อย่าไปซีเรียสนะว่าผมยิงโดนหรือไม่โดนบ้างเนาะเพราะว่าเวลาที่ผมโชว์เนี่ยผมจะเน้นเสมอว่าฝีมือผมมันไม่เท่าไหร่นะครับแต่อยากจะให้ดูความคมชัดของตัวกล้องในระยะไกลหรือว่าระยะใกล้ทั้งหมดนะครับที่ผมโชว์ไปเนาะก็ต้องดูเจตนาเวลาผมโชว์ด้วยนะผมก็ไม่ได้เคยบอกว่าตัวเองจะยิงแม่นยิงเก่งอะไรอย่างนั้นนะ <laughs> อย่าไปเชื่อ <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้ากล้องตัวนี้นะ ก็ ถือว่าโอเคอยู่ ใครที่สนใจนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องตัวนี้หรือเป็นกล้องรุ่นที่สเปคสูงหรือต่ำกว่านี้ก็มีให้บริการนะครับหลายรุ่นหลายราคานะครับและที่สำคัญอุปกรณ์ในการช่วยยิงนะครับก็คือแท่นพาดตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้ระยะไกลก็ใช้ได้นะครับหรือว่าจะใช้ตั้งกล้องก็ใช้ได้เนาะสนใจก็สอบถามเข้ามาได้สำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตล่ำลากันไปก่อนไปสวัสดีครับ